กรรมบันดาลตอน กรรมของหนานนวล เรื่องโดยพีรพล บาปบุญคุณโทษเจ้ากรรมนายเวรเป็นสิ่งที่คนเรานั้นมองไม่เห็นแต่เราเห็นได้จากการกระทำของคนคนนั้นมนุษย์คนเราทุกคนเกิดมาเลือกเกิดไม่ได้เมื่อเกิดมาแล้วก็ต้องดิ้นรนดำรงชีวิตแต่มนุษย์ทุกคนสามารถเลือกทางการดำรงชีวิตของตนได้มนุษย์ที่เลือกการดำรงชีวิตในทางดี กระทำแต่สิ่งที่ดีก็ส่งผลให้บุคคลผู้นั้นย่อมได้รับแต่สิ่งดีๆ ส่วนบุคคลผู้เลือกการดำรงชีวิตในทางชั่วทางที่ไม่ดีผลนั้นก็ย่อมส่งผลให้กับบุคคลผู้นั้นได้รับผลจากการกระทำไม่ดีทำให้ตนเองต้องได้รับความเดือดร้อนตลอดถึงบุคคลอื่นผู้ที่อยู่รอบข้างรวมทั้งญาติมิตรให้เดือดร้อนไปด้วย เรื่องของบาปกรรมไม่ต้องรอถึงชาติหน้าชาตินี้ก็มีให้เห็นมันไวจริงๆไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ อย่างเช่นเรื่องที่ผมจะเล่าให้ฟังต่อไปนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆเรื่องนี้เกิดขึ้นที่หมู่บ้านของผมซึ่งอยู่ในชนบทนอกตัวเมืองในเขตจังหวัดน่าน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นผมได้รู้ได้เห็นมากับสองตาเพราะอยู่ในเหตุการณ์นี้ด้วยในหมู่บ้านของผมจะมีห้วยหนองคลองบึงอยู่เยอะมากและแหล่งน้ำเหล่านี้ก็ย่อมจะมีกุ้งหอยปูปลา โดยเฉพาะปลามีอยู่อย่างชุกชุมและผู้ที่ขึ้นชื่อว่าหาปลาเก่งในหมู่บ้านต้องยกนิ้วให้หนานนวล หนานนวลผู้นี้แกหาปลาเก่งมากและหาได้คราวละมากๆพูดง่ายๆอาชีพของแกก็คือการหาปลาขายหนานนวลมีภรรยาชื่อป้าลิ พอหนานนวลหาปลามาได้ก็จะให้ป้าลิเอาไปขายในตัวเมืองยิ่งได้ปลาเป็นๆตัวใหญ่ๆยิ่งขายได้ราคาดี ปกติเวลาเราไปซื้อปลาเราก็ชอบปลาที่ยังเป็นๆสดๆแต่พอจะเอากลับบ้านกลับบอกให้พ่อค้าแม่ค้าทุบหัวฆ่ามันให้ตายก่อน ป้าลิก็เป็นแม่ค้าขายปลาซึ่งก็ต้องทุบหัวปลาเป็นประจำ มาวันหนึ่งระหว่างทางหลังจากป้าลิขายปลาเสร็จจากที่ตลาดประมาณทุ่มสองทุ่มก็มาถึงบ้านแล้ว แต่วันนั้นป้าลิยังกลับไม่ถึงบ้านหนานนวลจึงเข้ามายืมรถมอเตอร์ไซค์ของผมเพื่อที่จะไปตามหาป้าลิ แล้วเอาผมไปเป็นเพื่อนด้วยปรากฏว่าพบรถกระบะของแกจอดอยู่ข้างทางผมกับหนานนวลจึงจอดรถมอเตอร์ไซค์แล้วลงไปดูเห็นป้าลินอนสลบอยู่กับพื้นข้างทางห่างจากรถกระบะประมาณสองเมตรที่หัวของป้าลิมีบาดแผลเลือดไหลอาบหนานนวลจึงรีบนำป้าลิส่งโรงพยาบาล รุ่งเช้าอีกวันผมกับแม่ไปเยี่ยมป้าลิที่โรงพยาบาลป้าลิเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าระหว่างทางที่กลับมามีวัยรุ่นสี่คนขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาประกบแล้วชักปืนจี้บอกให้จอดรถเมื่อป้าลิจอดพวกวัยรุ่นก็ฉุดกระชากลากแกลงมาที่ข้างทางก่อนจะรื้อค้นหาของมีค่าไปจนหมด หนึ่งในผู้ก่อเหตุก็ได้หยิบค้อนทุบปลาที่อยู่ท้ายรถกระบะเดินมาหาก่อนจะใช้ค้อนนั้นทุบหัวแกจากนั้นป้าลิก็จำอะไรไม่ได้เลยผมกับแม่มาถึงบ้านก็เล่าเรื่องให้พ่อฟังพ่อของผมจึงพูดขึ้นว่าเป็นกรรมเป็นเวรอะไรของมันผมยังพูดเล่นๆกับพ่อว่าจะกรรมจะเวรอะไรอีกล่ะก็กรรมเวรที่เอาค้อนทุบหัวปลาเป็นประจำคราวนี้ตัวเองก็เลยโดนค้อนอันนั้นมาทุบเอาบ้าง ป้าลิพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลได้ประมาณอาทิตย์กว่าๆก็กลับมาพักฟื้นอยู่ที่บ้านแล้วก็เริ่มขายปลาอีกตามปกติฝ่ายนั้นนวลก็ยังออกหาปลาให้ปาลิเอาไปขายอย่างเดิม และแล้วบาปกรรมก็ได้ตามสนองหนานนวลอย่างทันตาเห็นวันนั้นหนานนวลได้มาชวนพี่มีคนข้างบ้านผมให้ไปหาปลาด้วยกันผมได้ยินหนานนวลพูดกับพี่มีว่าที่วังต้นปอบหลังบ้านแกปลาเยอะและตัวใหญ่แต่เสียดายน้ำมันลึกแกครุ่นคิดสักครู่ผมจึงเดินเข้าไปร่วมฟังด้วยแล้วหนานนวลก็นึกออกว่าจะเอาปลาในวังต้นปอบอย่างไร แกรีบบอกพี่มีให้ไปหาสายไฟ เมื่อได้สายไฟแล้วก็ให้รีบตามแกไปที่หลังบ้าน ส่วนแกจะรีบไปต่อสายไฟไว้รอพูดจบหนานนวลก็รีบจากไปพี่มีก็ขึ้นบ้านสักครู่ก็ลงมาพร้อมกับสายไฟหอบใหญ่แล้วก็รีบไปที่วังต้นปอบซึ่งอยู่หลังบ้านของหนานนวลผมจึงเดินตามไปดูก็เห็นหนานนวลต่อพ่วงสายไฟไว้รอแล้ว จากนั้นทั้งสองคนก็ช่วยกันต่อพ่วงสายไฟไปจนถึงวังต้นปอบ เนื่องจากน้ำมันลึกหนานนวลก็เลยต่อไฟแบบสองขั้วคือเป็นไฟสายหนึ่งและอีกสายหนึ่งเป็นสายดิน หนานนวลก็บอกให้พี่มีไปเอาสะพานไฟขึ้นจากนั้นหนานนวลกับพี่มีก็เริ่มทำการช็อตปลา เมื่อปลาถูกช็อตก็แข็งทื่อลอยตัวขึ้นมาอยู่บนผิวน้ำ หนานนวลกับพี่มีได้ปลาเยอะมากตัวโตๆทั้งนั้นเมื่อได้ปลาเยอะจนพอใจแล้วหนานนวลก็บอกพี่มีให้ไปเอาสะพานไฟลง ฝ่ายหนานนวลก็จับปลาขึ้นมาดู ด้วยความชื่นชมพอใจกับผลงานของตัวเองแล้วจู่ๆหนานนวลก็ทิ้งปลาในถังลงก่อนจะเดินตรงไปที่ปลายของสายไฟซึ่งติดกับตะแกรงเหล็กที่มัดอยู่ตรงปลายไม้ซึ่งใช้ช็อตปลาแกตั้งใจจะเข้าไปเก็บสายไฟ ผมยืนดูอยู่บนตลิ่ง และขณะนั้นผมก็มองไปเห็นว่าพี่มีกำลังเดินไปแต่ยังไม่ทันจะถึงบ้านจะร้องเรียกก็ไม่ทันการเสียแล้วผมเห็นหนานนวลยืนตัวแข็งทื่อก่อนจะล้มลงไปในน้ำ ด้วยอารามความตกใจผมรีบวิ่งไปบอกพี่มีให้รีบเอาสะพานไฟลงแล้วรีบไปดูก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วหนานนวลได้ตายเสียแล้วส่วนพี่มีก็ถูกจับขังคุก นับเป็นกรรมของหนานนวลที่ตั้งใจจะใช้ไฟฟ้าช็อตปลาแต่กลับมาพลาดท่าถูกไฟฟ้านั้นช็อตเข้าเสียเองส่วนป้าลิผู้ใช้ค้อนทุบหัวปลาแล้วค้อนนั้นกลับเป็นกรรมสะท้อนย้อนกลับมาทุบหัวตัวเอง จึงชัดเจนว่าเรื่องของบาปกรรมเวรกรรมนั้นมีจริงและให้ผลอยู่เสมอ บาปกรรมและเวรกรรมทั้งหลายนั้นเปรียบเสมือนไฟที่ติดอยู่ปลายบุหรี่เพียงแป๊บเดียวก็ไหม้มาถึงตัวก้นกรองที่เราสูบมันก็ไม่ต่างจากบาปกรรมที่เราได้ทำไว้ซึ่งมอดไหม้ใกล้ตัวเราเข้ามาเรื่อยๆ ไม่ช้าก็เร็วบาปกรรมนั้นย่อมให้ผลเสมอ นางเยิกยนอยู่ผู้ตายแล้วฟื้น นางเยิกอายุสามสิบปีเป็นภรรยาของนายแพยนอยู่ตั้งบ้านเรือนอยู่ที่หมู่หกตำบลบางเดื่ออำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีทั้งสองมีบุตรด้วยกันสองคน และตั้งครรภ์บุตรคนที่สามเมื่อครบกำหนดคลอดเกิดคลอดลำบากมากสมัยนั้นปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ไม่มีโรงพยาบาลและนายแพทย์แผนปัจจุบันเช่นทุกวันนี้ การคลอดอาศัยหมอตำแยช่วยทำคลอดให้เท่านั้น ในที่สุดก็คลอดได้แต่เด็กเสียชีวิตเนื่องจากอ่อนแอ นายแพรผู้เป็นบิดานำทารกไปฝังไว้ที่ป่าช้าวัดน้ำวน ส่วนนางเยิกมีอาการตกเลือดและเป็นไข้อาการทรุดหนักลงไปเรื่อยๆชีพจรอ่อนลงอ่อนลงในที่สุดก็สิ้นลมหายใจ ทำให้ทุกคนในครอบครัวต่างโศกเศร้าเสียใจเพราะนางเยิกเป็นคนดีเป็นที่รักยิ่งของทุกคน นางเยิกผู้นี้เป็นคนอบอ้อมอารีใจบุญใจกุศล มันบริจาคทำทานทำบุญไม่ได้ขาดร่วมสร้างอุโบสถช่อฟ้าใบระกาและระฆังกังสดาลช่วยซ่อมแซมกุฏิศาลาเสนาสนะภายในวัดน้ำวนซึ่งเป็นวัดใกล้บ้านอยู่เสมอ กล่าวได้ว่าเป็นผู้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาอย่างเข้มแข็งผู้หนึ่งศพนางเยิกตั้งเอาไว้ที่บ้านเจ็ดวันทุกวันจะนิมนต์พระมาสวดและทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้แก่ผู้ตายตามประเพณี สำหรับศพของนางเยิกผู้นี้ประหลาดกว่าผู้อื่นเนื่องจากว่าเวลาผ่านไปหลายวันแล้วสภาพของศพก็ยังเหมือนคนนอนหลับไม่ขึ้นอืดไม่มีกลิ่นเน่าเหม็นแม้ผิวเนื้อจะเย็นแต่เนื้อตัวก็ยังอ่อนระทวยเช่นคนทั่วไป กระทั่งครบเจ็ดวันซึ่งจะต้องนำศพไปเผาจึงมีการนำโลงมาบรรจุศพที่บ้านของนางเยิกมีคนมาช่วยงานกันอย่างคับคั่งนายแพรผู้เป็นสามีและลูกอีกสองคนต่างโศกเศร้าเป็นที่สุดแต่ผู้ที่โศกเศร้าและเสียใจยิ่งกว่าใครคือนายหนกผู้เป็นตาของนางเยิกนายหนกนั่งร้องไห้รำพันอยู่ข้างๆศพของนางเยิกซึ่งใช้ผ้าคลุมเอาไว้ ขณะที่นายหนกกำลังพิลาปร่ำไห้อยู่นั้นก็เกิดเหตุแตกตื่นขึ้นในบ้านเพราะศพที่นอนนิ่งของนางเยิกเกิดกระดุกกระดิกขึ้นมาไม่เพียงแต่ศพจะเคลื่อนไหวได้ ยังงอนเงนลุกขึ้นมานั่งคราวนี้คนในบ้านที่มาช่วยงานศพต่างก็โกลาหลอลหม่านเพราะคิดว่าผีนางเยิกเฮี้ยนอาละวาดกลางวันแสกๆ กระทั่งนางเยิกพูดออกมาบอกกับนายหนกผู้เป็นตาซึ่งนั่งอยู่ข้างๆว่า ตาฉันยังไม่ตาย บรรดาคนที่กำลังแตกตื่นจึงได้มีสติพากันเข้ามารุมล้อมนางเยิกและทุกคนต่างก็ปีติดีใจเป็นที่สุดที่นางเยิกฟื้นคืนมามีชีวิตอีกครั้งหลังจากนางเยิกพักผ่อนกินน้ำและข้าวต้ม พอมีเรี่ยวแรงขึ้นมาแล้วนางเยิกก็เล่าให้ทุกคนฟังถึงเหตุการณ์พิสดารหลังจากสิ้นใจตายว่าเกิดอะไรขึ้นกับตนบ้าง นางเยิกเล่าว่าขณะที่นอนป่วยด้วยความอ่อนเพลียเพราะตกเลือดตั้งใจจะนอนพักสักครู่จึงได้หลับไป ทันใดก็เห็นลูกที่ตายแล้วมาหาทางปลายเท้าเอามือจับหัวแม่เท้าเขย่าร่างและบอกว่าแม่ไปกันเถอะ เวลานั้นนางเยิกลืมไปว่าตนเองกำลังนอนป่วยหนักลืมทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่ความเป็นห่วงลูกซึ่งตายตอนคลอดจึงได้ลุกขึ้นและตามไปจำได้ว่าไปได้หน่อยหนึ่งลูกก็หายไปและตัวเองมายืนอยู่ข้างกำแพงสูงใหญ่เหลียวหาลูกก็ไม่เห็นยังนึกแปลกใจว่า นายแพรผู้เป็นสามีกับลูกอีกสองคนที่บ้านเหตุใดจึงไม่ตามมาด้วย ตรงที่นางเยิกยืนอยู่นั้นมีนางเยิกเพียงลำพังคนเดียวเป็นที่เปลี่ยวร้างเงียบสงัดวังเวงอย่างยิ่งมองไม่เห็นใคร ทำให้เกิดความรู้สึกกลัวและว้าเหว่อย่างบอกไม่ถูกกำแพงที่นางเยิกยืนอยู่ใกล้ๆมีความสูงลิบลิ่วและมีป้อมยามเป็นระยะนางเยิกไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรนอกจากเดินลัดเลาะไปข้างๆกำแพงหวังว่าจะพบใครบ้างแต่เดินมาตั้งไกลก็ไม่พบใครเลยเดินมาได้ครู่หนึ่งได้ยินเสียงเหมือนโลหะกระทบกันดังกริ่งกรางมาจากหลังกำแพงนั้นไม่รู้ว่าเสียงดังกล่าวเป็นเสียงอะไร นางเยิกเดินต่อไปอีกก็เห็นประตูกำแพงบานใหญ่ตรงประตูนั้นมียามร่างสูงใหญ่หน้าตาดุร้ายยืนเฝ้านางเยิกมองผ่านประตูเข้าไปเห็นหญิงชายจำนวนมากมายมีโซ่ตรวนพันธนาการแขนขาเอาไว้ จึงทำให้รู้ว่าเสียงโลหะกระทบกันที่ได้ยินนั้นก็คือเสียงโซ่ตรวนเหล่านี้ นางเยิกเห็นผู้คนถูกใส่โซ่ตรวนจำนวนมากเดินกันให้ขวักไขว่ ก็เกิดความอยากรู้ว่าเขาเหล่านั้นทำผิดคิดร้ายอะไรจึงถูกจองจำเช่นนี้ นางเยิกเดินเข้าไปถามยามว่าจะเข้าไปดูภายในได้หรือไม่ ยามผู้เฝ้าประตูตอบว่าผู้ที่จะเข้าไปในแดนนี้ได้ต้องมีผู้คุมนำมาเท่านั้นนางเยิกได้ฟังแล้วก็เดินต่อไปไปถึงลานกว้างใหญ่มีถนนหลายสายทอดมาบรรจบกันที่ลานแห่งนี้ตรงกลางลานมีบัลลังก์ตั้งตระหง่านอยู่บนบัลลังก์มีชายท่าทางสง่ามีอำนาจนั่งอยู่ ต่ำลงมามีที่นั่งคล้ายตั่งบนตั่งนั้นมีชายอีกคนหนึ่งนั่งอยู่และมีสมุดข่อยสีดำคล้ายคัมภีร์วางอยู่บนโต๊ะตรงหน้าเครื่องแต่งกายของคนทั้งสองมีแสงวูบวาบคล้ายพวกเล่นโขนเล่นละคร นางเยิกเดาเอาเองว่าคงเป็นพญายมแน่ๆบนถนนแต่ละสายมีคนแบกหามคนตายที่ถูกมัดตัวมาเป็นทิวแถวผู้ที่แบกคนตายมีรูปร่างกำยำหน้าตาดุดันน่ากลัว นางเยิกเห็นแล้วเชื่อว่าต้องเป็นยมทูต เมื่อยมทูตนำคนตายมาถึงเบื้องหน้าบัลลังก์ก็วางลงกับพื้น พญายมจึงถามผู้ดูแลสมุดข่อยว่าคนผู้นี้ทำกรรมอะไรมาผู้ดูแลสมุดข่อยเปิดสมุดดูแล้วก็ตอบว่าคนนี้ทำกรรมเลวอย่างนั้นอย่างนี้การทำกรรมดีไม่ปรากฏ พญายมรับฟังแล้วจะมีคำสั่งให้นำคนผู้นี้ไปรับโทษตามที่กำหนด นางเยิกเล่าว่าตนไปเห็นคนที่ทำกรรมเลวกรรมชั่วถูกลงโทษอย่างน่าหวาดเสียวสยดสยองเช่นบางคนถูกโยนเข้าไปในกองไฟที่ลุกโพลงแดงฉานบางคนถูกเฆี่ยนด้วยหวายเหล็ก และมีเปลวไฟลุกตลอดอันบางคนถูกจับโยนลงไปในกลางดงหนาม และหนามเหล่านั้นก็เป็นหนามเหล็กไม่ผิดปลายหอกตลอดอาณาบริเวณที่มีการลงโทษคนบาปทำกรรมทำชั่วอึงอนด้วยเสียงร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัส นางเยิกรู้สึกหวาดกลัวจนบรรยายไม่ถูก แต่ขณะเดียวกันก็ยังอยากดูจึงยืนดูอยู่ต่อไปอีกนานในเวลาเดียวกันนั้นก็เห็นมีบางคนถูกมัดพาตัวมาพอมาถึงหน้าบัลลังก์พญายม ผู้ดูแลสมุดข่อยรายงานต่อพญายมว่าคนนี้เป็นคนดีมีจิตอันเป็นกุศลยังไม่ถึงกำหนดสิ้นอายุพญายมจะสั่งให้นำตัวกลับไปคนตายซึ่งถูกมัดอยู่เชือกที่มัดจะหลุดออกเองแล้วคนคนนั้นก็ลุกขึ้นมาพนมมือไหว้ก่อนจะถูกพาตัวออกไป ขณะที่นางเยิกยืนดูเหตุการณ์อยู่พญายมเหลือบมองมาเห็นเข้าจึงถามว่านั่นใครล่ะมายืนอยู่ที่นี่ทำไม นางเยิกได้ยินพญายมถามด้วยน้ำเสียงเป็นปกติจึงตอบด้วยความนอบน้อมไปว่า ฉันหลงทางมาจ้า พญายมเห็นนางเยิกมาคนเดียวโดยไม่มียมทูตควบคุมมาจึงให้คนดูแลสมุดบัญชีตรวจดูนายบัญชีตรวจดูอย่างละเอียดแล้วก็รายงานให้ทราบว่านางเยิกผู้นี้เป็นคนดีมีศีลสัตย์ทำบุญสร้างกุศลไว้มากและยังไม่ถึงเวลาตายพญายมรับทราบเช่นนั้นได้กล่าวว่า เอ็งเป็นคนดีบุญกุศลที่เอ็งทำไว้ไม่ไปไหนหรอกทำเช่นไรก็จะได้เช่นนั้น เมื่อพญายมพูดเช่นนั้นนางเยิกก็เกิดเห็นเป็นภาพนิมิตขึ้นมาทันทีเป็นภาพโบสถ์มีช่อฟ้าใบระการะฆังกังสดาลอีกทั้งยังมีระฆังดังเง่งงางนอกจากนี้ยังเห็นศาลาสี่มุขร่มรื่นตั้งอยู่ริมแม่น้ำใสไหลเย็นมองไปอีกทางเป็นศาลาหลังใหญ่ บนศาลามีสำรับอาหารหวานคาวปรุงแต่งอย่างประณีตวางไว้เรียงรายมากมายหลายสำรับ มีทั้งสำรับเล็กสำรับใหญ่ นางเยิกเล่าว่าลักษณะของโบสถ์ศาลาของวัดนี้ดูคุ้นตาเหลือเกินคล้ายกับวัดน้ำวนที่อยู่ใกล้บ้านแต่จะว่าเป็นวัดน้ำวนก็ไม่ใช่ เพราะโบสถ์ศาลาที่เห็นอยู่นี้วิจิตรสวยงามเกินกว่าจะบรรยาย ขณะที่นางเยิกยืนดูโบสถ์ศาลาเพลินอยู่นั้นก็ได้ยินพญายมพูดด้วยเสียงอันดังว่า เอ็งยังไม่หมดอายุยังมีโอกาสทำความดีได้อีกมากจงกลับไปก่อน เมื่อได้ยินพญายมบอกให้กลับไปได้ก็รู้สึกดีใจจึงรีบออกไปจากสถานที่แห่งนั้นเพื่อกลับบ้านของตน เมื่อนางเยิกได้ยินพญายมสั่งให้กลับบ้านความรู้สึกห่วงลูกก็วูบขึ้นมารีบออกจากสถานที่แห่งนั้นพอเดินพ้นบริเวณแห่งนั้นแล้วเหลียวกลับไปดูก็รู้สึกแปลกใจที่ลานกว้างซึ่งมีคนมาชุมนุมกันมากมายหายไปอย่างไร้ร่องรอยปรากฏว่าตัวเองมายืนอยู่บนถนนอันเงียบสงบสายหนึ่ง ถนนสายนี้สะอาดสะอ้านปราศจากฝุ่นละอองใดๆบรรยากาศเย็นสบายดูแจ่มใสสว่างทั้งๆที่ไม่มีแดดสองฟากถนนมีไม้ดอกปลูกไว้เป็นแปลงๆอย่างมีระเบียบและสวยงามไม้ดอกเหล่านั้นมีรูปร่างสีสันสวยงามและมีกลิ่นหอมตลบอบอวน นางเยือกเดินไปตามถนนด้วยความเป็นสุขและสดชื่น เดินมาได้สักครู่ก็เห็นบ้านปลูกเรียงรายอยู่สองฟากถนนบ้านแต่ละหลังสวยงามโออาไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนในบ้านมีคนรูปร่างหน้าตาสวยงามอาศัยอยู่ต่างแต่งกายด้วยอาภรณ์หรูหรามีค่า เมื่อนางเยือกเดินผ่านผู้คนในบ้านก็ยิ้มแย้มด้วยอัธยาศัยอันดี นางเยือกคิดในใจว่าคนพวกนี้ดูมีความสุขกันเหลือเกินไม่รู้ว่าพวกเขาทำบุญด้วยอะไรจึงได้มีบุญวาสนาถึงเพียงนี้ เดินชมบ้านชมคนเพลินๆก็เลยมาถึงบ้านหลังหนึ่งบ้านหลังนี้งดงามพอๆกับบ้านหลังอื่นมีหญิงสาวผู้หนึ่งอาศัยอยู่ในบ้านร้องบอกนางเยิกว่า แม่เยิกจ๋าบ้านนี้แหละที่เธอสร้างไว้เมื่อเธอหมดอายุแล้วจะได้มาอยู่บ้านหลังนี้ นางเยิกฟังแล้วก็ดีใจขณะเดียวกันก็เกิดคิดถึงลูกขึ้นมาอย่างจับจิตรีบเดินกลับบ้านความรู้สึกในตอนนั้นขาดหายไปวูบหนึ่ง พอรู้สึกตัวก็พบว่าตัวเองกำลังนอนเหยียดยาวมีผ้าคลุมหน้าคลุมตาและได้ยินเสียงริงริงดังใกล้ๆเวลายิ่งผ่านไปเสียงนั้นก็ยิ่งดังชัดมากขึ้นกระทั่งรู้ว่าเสียงดังกล่าวคือเสียงร้องไห้ของตาโหนกนั่นเองจึงร้องบอกไปว่า ฉันยังไม่ตายหรอกตา นั่นคือเสียงบอกให้รู้ว่านางเยิกฟื้นจากความตายแล้วและกลับมามีชีวิตใหม่อย่างน่าเหลือเชื่อหลังจากนางเยิกตายแล้วฟื้นนางเยิกก็ยิ่งตั้งอกตั้งใจประกอบกรรมดียิ่งกว่าเดิมเพราะได้ไปเห็นมาแล้วว่าผู้ประกอบกรรมชั่วได้รับผลเป็นอย่างไรผู้ประกอบกรรมดีมีสภาพเป็นเช่นไร ไม่เพียงแต่ครอบครัวนางเยิกจะมุ่งมั่นทำแต่ความดีชาวบ้านตำบลบางเดื่อซึ่งรับรู้รับฟังเรื่องราวที่นางเยิกตายแล้วได้ไปพบเห็นอะไรมาบ้าง ต่างก็พากันหวาดกลัวผลจากการกระทำความชั่วกันทั่วหน้าจึงพลอยตั้งตนให้อยู่ในคุณงามความดีกันทั่วทั่ว สำหรับนางเยิกนั้นเมื่อมีอายุมากขึ้นก็ยิ่งบำเพ็ญกุศลความดีเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเงินทองที่หามาได้จะถูกกันเอาไว้เป็นสัดส่วนส่วนใดสำหรับใช้จ่ายในครอบครัวก็เก็บไว้ที่หนึ่งส่วนใดจะใช้ทำบุญทำทานทำนุบำรุงพระศาสนาสร้างโบสถ์สร้างวิหารเสนาสนะให้แก่วัดวาอารามก็กันไว้อีกส่วนหนึ่ง กล่าวได้ว่านางเยิกและครอบครัวทำบุญทำกุศลมากมายแต่น่าประหลาดที่ทำบุญไปมากเท่าไหร่กลับหาเงินหาทองได้มากกว่าที่เสียไปด้วยซ้ำ คราวหนึ่งที่วัดน้ำวนมีงานฝังลูกนิมิตนางเยิกก็พาลูกๆไปในงานโดยนำเงินติดตัวไปด้วยจำนวนหนึ่ง นางเยิกแบ่งเงินออกเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งกันไว้เพื่อซื้ออาหารกินอีกส่วนหนึ่งเตรียมไว้เพื่อทำบุญครั้นไปในงานฝังลูกนิมิตได้ยินมัคคนายกประกาศเชิญชวนให้ร่วมบริจาคทำบุญสร้างกุศลเป็นที่ประทับใจ นางเยิกมีความรู้สึกปีติตื้นตันจึงได้นำเงินทั้งหมดไปบริจาคให้วัดเป็นอันว่าไม่มีเงินซื้ออาหารมารับประทานแต่ก็น่าแปลกที่นางเยิกและลูกๆไม่รู้สึกหิวโหยแต่ประการใด ขณะที่นางเยิกเข้าไปปิดทองฝังลูกนิมิตกำลังอธิษฐานจิตปิดทองลงไปเป็นแผ่นแรกก็ได้ยินเสียงกังสดาลจากช่อฟ้าใบระกากระทบกันเสียงดังไพเราะสดใสคล้ายกับตนเองเคยได้ยินเมื่อครั้งที่ไปเห็นโบสถ์วิหารต่อหน้าพญายมทำให้นางเยิกเกิดศรัทธาอย่างแรงกล้าถึงกับถอดสร้อยสะพายแล่งหนึ่งเส้นสร้อยแขนสองเส้นและแหวนหัวพลอยอีกหนึ่งวงหย่อนลงไปฝังก้นหลุมที่จะฝังลูกนิมิตด้วย เมื่อกลับจากการทำบุญถึงบ้านนางเยิกก็เล่าให้สามีและลูกๆที่ไม่ได้ไปด้วยกันฟังทุกคนก็พลอยอนุโมทนาสาธุแสดงความยินดี ต่อมานางเยิกมีบุตรธิดาทั้งหมดสิบเอ็ดคนลูกๆทุกคนประพฤติปฏิบัติอยู่ในโอวาทเป็นอันดีไม่มีใครเกะกะเกเรให้เดือดร้อนใจแม้แต่คนเดียว ส่วนนางเยิกนั้นเป็นอุบาสิกาที่เคร่งครัดถือศีลภาวนาและประกอบกุศลทานตามสมควรมิได้ขาด และมีอายุยืนยาวมาถึงเก้าสิบเอ็ดปีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่มีโรคาพยาธิร้ายแรงเบียดเบียนตลอดชีวิตและยังรู้กำหนดวันตายของตัวเองล่วงหน้าอีกด้วย ก่อนถึงวาระที่นางเยิกจะลาจากโลกนี้อีกสี่วัน นางเยิก ได้เรียกลูกๆมาชุมนุมกันโดยพร้อมหน้าและให้โอวาทให้ประพฤติปฏิบัติตน ตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรมอันดีรู้จักระมัดระวังการดำรงชีวิตให้อยู่ในทางที่ถูกที่ควรสิ่งใดควรจ่ายสิ่งใดควรประหยัดก็ต้องมีสติรับรู้ดูแลอย่าประมาทมันประกอบกุศลทานตามสมควรแก่ฐานะอย่าหลงมัวเมาในอบายมุขสิ่งชั่วช้าทั้งหลายโดยเด็ดขาด เพราะผลแห่งกรรมชั่วทั้งหลายนั้นน่าสะพรึงยิ่งและยังบอกให้ลูกๆรู้ว่าอีกสี่วันข้างหน้าก็จะลาจากไปแล้ว บรรดาลูกๆรู้ว่าแม่จะถึงวาระต้องตายจากไปก็ร้องไห้รำพันด้วยความเศร้าโศกนางเยิกให้สติลูกบอกให้ตระหนักถึงความเป็นปกติของการเกิดแก่เจ็บตายอันเป็นธรรมดาของโลกจึงมีสติยับยั้งความอาดูรทั้งหลายเสียเพราะจะให้ร้องไห้เสียใจเช่นไรก็ไม่อาจเปลี่ยนแปลงอนิจจังของชีวิตได้ อีกสี่วันต่อมานางเยิกก็ถึงแก่กรรมด้วยความสงบดังที่รู้ตัวล่วงหน้าทุกประการและเป็นที่หวังได้ว่านางเยิกนั้นคงไปสู่สุคติอย่างแน่นอน